เอาละสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปลุยกันกับ Clan Arena นะฮะ จะเป็นการเล่นแบบ co-op นะครับ ก็คือเป็นการตี้กับเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นคนใน clan ของผมนั่นเองนะฮะ คือการเล่นแบบ co-op ในรูปแบบของทีมใน Clan Arena คือเราจะสามารถตี้ได้สูงสุดแค่ 3 คนนะครับ แล้วก็เราจะไปสู้กับมอน NPC ที่จะเป็นเหมือน stage เรื่อยๆ มีตั้งแต่ด่าน 1 จนถึงด่าน 100 เลยนะครับ และประมาณทุก 10 ด่านมันจะมีบอสโผล่ขึ้นมานะครับ และเลเวลจะค่อยๆโหดขึ้นไปเรื่อยๆ เลเวลขั้นต่ำสุดมันจะประมาณสัก 23 24 ประมาณนี้นะ แล้วพอเลยด่าน 24 อ่ะ เลเวลมันจะตามด่านและสมมุติว่าด่าน 25 มอนก็เวล 25 ด่าน 90 มอนก็เวล 90 ประมาณนี้เลยนะครับ และถ้าเราน็อกได้หรือเคลียร์ทุก stage ได้ clan จะได้แต้มทั้งหมด 2,500 point นะครับ ซึ่งแต่ละ point พวกนี้เราสามารถนำไปแลกเป็นของรางวัลได้นะครับ โดยจุดประสงค์หลักๆของผมก็คือเก็บ point ให้ได้เยอะๆอ่ะ ถ้าเกิดมันมีของมีค่าอาทิตย์ไหนมา ผมก็จะเอา point ไปซื้อนะครับ แล้วก็คงเอาไปแจกจ่ายให้คนใน clan เนาะประมาณนี้ สิ่งที่ผมแนะนำให้เตรียมเลยสำหรับใครที่อยากจะมาลง Clan Arena คืออย่างแรกก็คือยานะครับ เพราะว่าเราจะไม่สามารถ heal ได้ มันจะเป็นแบบเหมือนเรากดท่าพิธีมืดรัวๆเนาะ เพราะฉะนั้นยาเราอาจจะได้ใช้ในระหว่าง battle นะครับ และสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ mana เนาะ อันนี้ผมเอาตัว mage ลงนะครับ พร้อมแล้วเราก็ลุยเลย เข้ามาแล้วนะฮะ ก็สู้รัวๆเลย เริ่มที่เลเวล 24 นะครับ อันนี้จะเป็น stage 1เนาะ easy อยู่นะครับ เห็นไหมครับ มันมีให้พักหายใจได้ครับ ถ้าเกิดว่าเราเมื่อยหรือเราล้า แต่ว่า หลักๆคือก็จะไม่ได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับ ในการต่อสู้แบบ Clan Arena เราจะไม่ได้ทั้ง EXP และค่าประสบการณ์หรือเงินอะไรต่างๆ หรือของ drop นะครับ นี่เราอยู่ประมาณ stage 10 แล้วนะครับ บอสตัวแรกมาแล้วแต่กากครับ เลเวลแค่ 37 เนาะ ก็จัดการเลย ก็ยังง่ายอยู่นะครับ เพราะนี่มันแค่บอสตัวแรกเองอะเรายังอยู่ใน stage ขั้นต้นอยู่นะครับ ปุ๊บ โอเค ยังง่ายอยู่นะฮะ โอเค นี่เห็นไหม หลังจากนั้นเราจะถูก warp มา เป็นเหมือนกับว่าถ้าเกิดเรามีบัตรหรือเอา point ไปแลกเราจะสามารถ heal จุดนี้ได้นะ แต่ว่าง่ายๆเลยก็คือตอนนี้ผมไม่ได้เอา point ไปแลกเลยอะไรพวกนี้นะ เพราะฉะนั้นผมก็จะ heal ไม่ได้ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ ขอแค่พกยามาก็พอเนาะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลุยเลยก่อนที่เวลาพักจะหมดเราก็มาคุยกับคนนี้ครับ เดินลงมาข้างล่างเนาะ คุยแล้วก็เลือก option ไหนวะ option 1นะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่ามี option เยอะๆ ผมก็กดสุ่มๆ โอเค ก็เลือก option 1นะ อย่างที่ผมกดไปตอนตะกี้เลย แล้วก็ลุยต่อเลยนะครับ มาแล้วนะครับบอสเลเวล72นะอันนี้ stage ที่60ก็เหมือนเดิมฮะยังล่วงอยู่ยังง่ายอยู่ครับ เพราะว่าตัว mage ผมเลเวล87เลยนะฮะ แต่เอาจริงขอแค่มี skill สูงสุดของคลาส3ก็พอแล้วไม่จำเป็นจะต้องเลเวลเกิน80นะครับ โอเค stage 90แล้วนะครับ ก็นี้จะเป็นรองบอสแล้วเนาะ เลเวล93เลยนะฮะ ถือว่าเลเวลสูงกว่าผมพอสมควรนะครับ ไปเลยนะฮะหลังจากเคลียร์ turn นี้ turn ต่อไปเองก็จะเป็นนี่แล้วนะครับบอสใหญ่ตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ turn ที่100แล้วนะครับ ลุยเลย โอเคบอสนะครับเลเวล100พอดีนะฮะแล้วก็มอนที่เหลือก็เลเวล100เท่ากันนะครับ ลุยเลยนะครับไม่รู้ว่าผมจะปิดมอนได้ใน turn เดียวหรือเปล่าโดยเฉพาะธาตุน้ำนี่นะครับ นี่ไงโหไม่ตายจริงด้วย ตัวดาบนี่ตีไม่เข้าเลยนะฮะ โอ้โห โอ้โห เฮีย ต้องชนะบัตรบอย โอเคตาย <laughs> ตัวเวทแสงผมเพิ่งชุบชีวิตตัวดาบมาแต่ว่าตัวดาบตายเองแต่ตัวเวทแสงตายเองนะฮะโอ้โห โอเคเรียบร้อยนะครับจบอันนี้ผมได้ point มาทั้งหมด 2,426 นะครับจริงๆควรจะได้ 2,500 แต่ว่าเพราะว่าตี้ผมมาตายไปตัวนึง point ก็เลยตกลงนะครับเพราะว่ามันสูงสุดมันได้ 2,500 โอเคหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับจริงๆอันนี้เพราะผมมาตาย turn ที่100ก็เลยไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมไปตายแบบ turn 50 turn 80 อะไรพวกเนี้ยจะมีปัญหาพอสมควรเพราะว่า ถ้าเกิดว่าใครคนใดคนหนึ่งในตี้ตายอ่ะ เกมจะ over เลยนะครับหรือว่าเราหนีออกจาก battle เกมก็ over เช่นกันนะครับก็คิดเห็นเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ